สวัสดีชาวที่สรินเหลาทุกท่านนะฮะ นี่ เป็นไง สองกบครับผม เวลาประมาณตี 4ฮะ เริ่มจับคู่แล้วฮะ นี่ สองตัวครับอันนี้จับคู่กัน อุ๊ย นี่ ว้า ใหญ่ครับ โอเคฮะ หวานหมานนะฮะ เอาละ สองคู่แล้วผมกบ ลุยกันต่อ คู่ที่สามมาแล้วฮะ ไหนวะ อ๋อตัวเล็ก คู่ที่สาม ญาติเก็บกันฮะ ตัวนี้ <laughs> ซิ่งมาตั้งแต่100 เมตรครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับดูดิ คู่ที่สี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ไล่มาตั้งแต่100 เมตรครับ <laughs> เห็นแต่ไกลเลยฮะ จับคู่กันครับ กบตอนเช้า เต็มไม้เต็มมือ <laughs> ตีสี่ครับ ตีสี่ครึ่งแล้วตอนนี้ครับ โอ้มัน ขออนุญาตใส่กันฮะ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยฮะ โอ้ คู่ที่5มาแล้ว โอ้ ไล่มาจาก เจอตั้งแต่ตรงนู้นฮะนี่ขับรถไปดิ โอเคฮะมันมาฮะคู่ที่5ฮะ เนี่ย โอเคฮะ รีบก่อนครับเดี๋ยวเช้าก่อน คู่ที่6ครับมาแล้วฮะคู่ที่6แล้วก็ เมื่อกี้ลงไปนานไม่ได้ถ่ายนะครับ มันมีแต่กบตัวผู้ครับ ได้4ตัวแล้วฮะ นานั้นนาเดียวฮะ เนี่ยพวกเหลืองๆเนี่ยฮะ กบตัวผู้ครับน่าจะเพิ่งออกมานะฮะ ฝนครั้งแรกฮะเจอฝนครั้งแรก อันนี้คู่ที่6ครับ โอ้ กี่ตัวแล้ววะเนี่ย <laughs> จัดไปครับมันๆเช้านี้ ฮะผลงานนะครับผม ได้6คู่นะครับ6คู่นี้คือตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วก็ ที่จับในนานั้น อีก2คู่นะมันเป็นตัวผู้นะครับ ก็รวม ก็คือ6 7 8 8คู่นะครับ คู่ก็16ตัวนะ มันมาครับกบครับเช้านี้นะครับ ลุกไปตอนเวลาตี 4ฮะเป๊ะเลย นะมันมาเลยครับจับ ตอนนี้เวลา ตี 5:30นะก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ผลงานครับ โอเคฮะ มันมาครับ <laughs> อุปกรณ์สำคัญเลยฮะนี่อุปกรณ์หลักครับหมานจริงๆฮะ สุ่มครับสุ่ม โอเคครับ